โอ้โห มิสซูรี
<laughs>
อ่ะ ตุ๊กแกรอเป็นลางแล้ว <laughs> นางบีอาบี
พร้อมแล้วตุ๊กแกบอก
อาบีอาบี ตอนนี้ชนะชัวร์
เออชนะแล้วเว้ย
นะโอ้ย
เหรอ
นอนหลับฝันดีแล้ว
ไป ชนะชนะชนะ
กูยังไม่ชนะเลยอี
แต่ละตาหนึ่งลำบากลำบนนะ ทำไมเรือมันเร็ว
นะ
มันมุมมองนี่เฉยมันดูเร็ว
เอา
เร็วอยู่นะเร็วอยู่
มัน 35 เนาะตัวนะ
ซูมออก
35เลยนะ
ซูมออกซูมออกก็ช้าดูดิ
ก็35เลยอ่ะก็เร็วอยู่ เร็วกว่าปกติอยู่
อันนี้คือเรืออะไร เรือลาดตระเวน
น่าจะเป็นญี่ปุ่น ไม่มี
จากฉันไป ใจ จะไป คือหลายแต่ฟังนี่
ว่าอยู่
ไปตรงไหนแม่งเยอะทุกตอกทุกที่ เรียบร้อยโดนเจอเอ้าไหลไหลไหล มีคนไหล
แรงเกินแรงเกิน เครื่องแรงไปนิดนึง
ไปเลยด่วนๆ
เฮ้ย กระดอมา
เดี๋ยวถึงแล้ว
ตัดมาแล้ว
เป็นเค เราต้องเสียบนะ
เอา มาไงวะ
เอาอะอาร์มี่ยิงเลย
ยิงหิน
ยิงปูน
ไอ้เหี้ย กูเห็นนะกูเห็นนะ
เอื้อ แล้ว เจอกันจ้า
แล้วกัน
มึงจะไหลไปทำไมเนี่ยอยากยิงอ่ะอยากยิง
เอออยากยิง นั่นน่ะ นี่อะไร
โผล่แค่ป้อมหน้านะ
ไฟไหม้ <laughs> ยอมไฟไหม้
แม่โดน30 ลำ เรามาถล่มเอส
มาถล่มพวกกูละ
เอาเลยเอาเลย ยอไกลแล้ว
บอกมาเถอะ เออ
ต้องมีอาวุธอะไรแรงๆวะ
ตัด
นี่น่าจะไม่ใช้
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่
บอมลงหัวมัน ต่ำ 7,000เอาแม่งดับแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงชนกูทำไมเนี่ย
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
ต้ม ตายซะบอกกันเนี่ย ตาย โอกระดอยสิ่งจัด ระวังระวังอย่าโฟดัก มึงไม่เห็นคันซัดอ่ะ
เออ
ระวังคันซัดจ้องจะเล่นมึงนะ ยิงแล้วมันยิงแล้ว
ทำไมครับซัด โอ้ย
เอาเทียเก้ากู เฮ้ย เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง
โอ้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เกินไป
โคตรแรงไอ้เหี้ย
บอกตรงๆนะ
เป็นหมื่นนะ
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ฮอร์เน็ตแม่งโคตรแรงเลย แบนมันดิเหี้ยเริ่มเลย
ยุติธรรมเกินไป กูไม่ได้เกิดเลยอ่ะ
แม่งโคตรแรงเลย แพ้แล้วล่ะ
มากูวะ มันหนีดีกว่า
ไปดีกว่า
ไอ้ยืม Mogami มาดิ อามี่ไปยิงเขมร
<laughs>
กูให้ลำเดียวพอ
มันเดียวอยู่อ่ะ ไม่ต้องบอกก็มีก็ได้ น้อยกว่านี้ก็ได้
เอาน้อยกว่านี้งั้นเป็นไอโอวาไปเลย
โอ้ถล่มเลยมั้ง
<laughs>
<laughs> มึงไม่เอามิสไซล์ยิงเลยนะกันนะ
มาเป็นใครวะสิไอ้ปล่อยต่อยัดควันดี นี่ไง โผล่หัวมาสักที เออแตก หักออกหักออกเรียบร้อยเพื่อนกูตาย
敵駆逐艦撃沈しました。
เฮ้ยหายตัวอยู่รอดรอด
ไม่มีตอนะ
เดี๋ยวเอาว่าจะเดินหน้าเลี้ยวหรือถอยหลัง
เดินหน้าเลี้ยวซ้าย
งั้นก็รีบทำโดยด่วน ก่อนที่มึงจะเดี้ยง
อากาโตะ11 กิโล ยิงไม่ได้ยิงเปิดเผยแล้วกูตายอ่ะตัวเนี้ย
เฮ้ย
อะไร
ดีๆไม่ยอมแคปเลย ไปวิ่งทำไม
รับราคาน่ารักเกิน
ราคาลูกค้าชอบ
ราคากด
ซานดิเอโก
เอ้ยไม่ใช่ตากล้องคนอื่นโกรธแล้วนะ
เอามึงยังอยู่อยู่เลยเนี่ยอามี่
ดูดิ
ไม่ตาย
มันก็อยู่เหมือนกันนี่
ยังมีชีวิตอยู่เลย
ไม่ดีใส่กูแล้ว
แต่โตใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เออเออเอออย่าเฝ้าอย่า
ดูแว่นกันนะ
อย่าตีอย่าตี
อย่างจะตีคืออย่าง
แม่กูซุน
ฮะ
โอ้แม่งจ่อปะเขาไอ้เหี้ย
แว่นแตก แว่นแตก
ว้า
อามีไปตีแตก
หวยขันสัตว์
มาแล้ว
โผล่มาจากไหนกันไม่รู้มึง
ไปเก็บไปเก็บ จังหวะนี้แหละ มันเลี้ยวกว่า
เดี๋ยวมันเดียวมันเดียว
ไปแล้วครับไปแล้ว
โอ้ยน้ำหนานิดนึง นิดเดียวเอง
เอาเดี๋ยว
แต่ว่าต่อไปแล้วนะ
เอา เอาได้ไฟไหม้
敵巡洋艦
เอาตาย
ใช่ไหม
撃沈しました。
ใช่แหละ
ตายไป
ถอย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 
戦闘終了まで残り5分です。
เฮ้ยทำไมเหมือนทีมมึงจะแพ้วะ
เหมือนจะชนะนะตอนนี้ เปลี่ยนไป
แต้ม638ก็นึงแต้มมันนำออก
เอ้ยเดี๋ยวก็นับ เฮ้ยมันยิงใครวะ
เรือประจันบานเลย ปล่อยต่อสามลูกก็ตายแล้วน่ะ
โอ้ยบอกอันนี้
ไม่มีผลเลย ไหวแล้ว
อย่าทำอย่างนั้นหัวใจฉันรับไม่ได้
ช่องเขามากา
มันยิงไปแล้ว
เอาไม่เข้าอ่ะ เจ็ดโล
ถอยยาวถอยยาวถอยยาว
เฮ้ยจะเล่นเรือแบบนี้ดีวะเยี่ยมแม่ง ถอยแป๊บเดียว
อามีย้ายละไม่อยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
มันย้ายจากบีบีมา ต่อเร็วๆ ระหว่างต่อถึงกับมึงจะตายก่อน โอเคมันตายก่อน
เออ ขอบคุณมากครับ
よくやった。
เดินหน้าไอสัตว์เดินหน้าแล้วซีวีมา
มาแล้วเหรอ
ข้างหลังมึงไม่เห็นเหรอ
โดนไปแล้วมึงน่ะ
อุ้ยคันซัดยิงมาทางกู เออ
ลาก่อน
สาธุ
หักออกดิหักซ้ายออก
จอดแม่งเลย
หักแล้ว เฮ้ย
ต้องไปช้าจาก
เร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้เลย
เฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
เฮ้ย
ไปโดน
ไม่ลง
เออ
我が軍の勝利
ไม่โดนกูเลย ไม่ถึงกันนี่หว่า
ไปรวมกับเพื่อนไปรวมกับเพื่อนซีพีจะได้ไม่ตอมมึง
กูจะไปเล่นเรือนี่วะ
เฮ้ยนึกว่าจะแพ้แต่ละชนะว่ะไอ้เหี้ย
อ๋อ กูมาเก็บสองตัวเมื่อกี้ไง <laughs> สามตัว
อลิชามารายงานตัวครับ
อย่าตาย
30 วิไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก
ไม่บักขาเลือด400แล้วนะ
ทำไม
มันโดนเจอแล้วนะ
เอาเหรอ
เออ ไม่เป็นไรแต้มแล้วนำอยู่ดิ
นำอยู่นำอยู่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว 9
หนีสุดความสามารถ
8 7 5
มากองทัพสหรัฐโจ
กูชิวอะตอนนี้กูบอดกู9.5ชิว
นี่ไงชิวไหมไอ้เหี้ย 4 3 2 1
นะ เย่ กูชนะเป็นคน
นอนหลับฝันดีแล้ว
ไม่นอนไม่นอน
เหี้ย
ดาวหนึ่ง
หลังจากแพ้ สี่ตาติด
มึงมีเรือประจำบานเข้าประจำการแล้วมึงไม่ต้องห่วง ของมึงก็จะมีแค่ถ้าถ่ายก็จะมีแบบถ่ายแยกเดี่ยวที่แบบต้องโพสท่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ่ายรวม
ประเด็นคือคิดท่าไม่ออกนะ
ครอบครัวมาอะไรเงี้ย นะ
คิดท่าไม่ออก
อ๋อมันยากอะไรกดไลค์
เออ
โอเคขอนแก่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไอ้สัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ ยวไม่ใช่ไม่ใช่ละ
เฮ้แล้วก็มี
ท่าเหมือนคนแก่ เลยไอ้เหี้ย
mini heart mini heart